นี่แค่นี้สอนอ่าน
เออ มีสองอันนั่นแหละ เอาพูดสิ เธอคิดถึงฉันไหม
เธอคิดถึงฉันไหม
คิดถึงฉันไหม ถามสิ
คิดถึงฉันไหม
ปวดขี้ดิเวลา
ปวดขี้ขี้
ปวดขี้ยิ้มอ่ะ
กินเย็นๆเหรอ ยังไงก็กิน
ไหนทำตาปลาทูสิ
ปะทู
อร่อย
เอ้ยเอ้ยเนี่ยแม่
ตา
คือไม่ถอนอ่าน
เออมีสามอันสี่อันนุ่น
เป็นติดแปด
พอยัง
แปดแปด ทูนทูนห้าห้า หกหก
ใบหวยเหรอ
เจ็ดเจ็ด
ใบหวยเหรอ
แปดแปดเก้า
ผมทำอย่างเดียวได้ซะที่ไหนล่ะ ขอให้เป็นอย่างนั้นจริง